สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ศาลฎีกาสั่งจำคุกเสก โลโซ สอง ปี สิบสอง เดือน ยี่สิบ วันวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลมีนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาแก้โทษจำคุกร็อกสตาร์ชื่อดังเสก โลโซ โดนจำคุกเป็นเวลา สอง ปี สิบสอง เดือน ยี่สิบ วันสำหรับคดีนี้ เสก โลโซ ถูกพลตำรวจตรีสมพงษ์ ชิงดวงรองผู้บัญชาการนในขณะนั้น นำหมายจับศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าควบคุมตัวเสก โลโซ ที่บ้านพักย่านคันนายาว คดียิงปืนขึ้นฟ้า ที่วัดเขาขุนพนม จังหวัดนครศรีธรรมราช ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเสก โลโซขัดขืนการจับกุมของตำรวจ จึงถูกดำเนินคดีข้อหา มีอาวุธปืน เสพยาเสพติด และต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน โดยถูกส่งตัวไปดำเนินคดีที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกคดียิงปืนขึ้นฟ้า เป็นเวลา ห้า วัน ปรับ สองพันห้าร้อย บาท โทษจำคุกให้รอลงอาญา สอง ปี ส่วนคดีที่เสก โลโซ ขัดขืนการจับกุมของตำรวจนครบาล ศาลอาญามีนบุรี มีคำพิพากษาศาลชั้นต้น โดยศาลให้บวกโทษของศาลอาญาเข้าไปด้วย คดีที่เสก โลโซ ร่วมกับลูกน้องทำร้ายร่างกายสาวคนสนิทของภรรยา เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่พิพากษาจำคุก หนึ่ง ปี สาม เดือนปรับเป็นเงิน สี่พัน บาท โดยโทษจำคุกให้รอลงอาญา สอง ปี และศาลยังให้นับโทษต่อจากคดีพรบอาวุธปืนของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมโทษจำคุก สอง ปี ยี่สิบเอ็ด เดือน โดยไม่รอการลงโทษ ต่อมาศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้โทษของจำเลย เป็นจำคุก สอง ปี สิบแปด เดือน โดยไม่รอลงอาญา และยกคำขอให้นับโทษต่อ นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ